อ้าว รุ่นเราโว้
สองคัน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  ตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวผมหาวิธีอยู่แป๊บนึงนะ
สวัสดีครับผม Chipper นะครับ stream อยู่ที่ Twitch ฝากกดติดตามและไปดูด้วยนะครับเจอกัน
ลองรถด้วยพี่บังสุดหล่อ
อาจารย์เองก่อนดิเองกันเลย
ลงเลยเล่นข้างล่างลงเลยเล่นข้างล่างลงด้วย
ไหน
เอาข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อน มึงเน้นยิงมิดไม้ด้วยมึงเน้นยิงตัดอาวุธ
อุ้ย
ปืนล้มปืนล้ม
เฮ้ยอ๋อนึกว่าตาย
เฮ้ยเราลงให้เรากระจายหน่อย
กระจายเกินแล้วพี่กระจายเกินแล้วกระจายเกินแล้ว
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
จะลง
เนี่ยยิงตัดลิ้นไหม ตาย
เฮ้ยพี่ชาลีขึ้นรถ L34 นี้เป็นไง ลองขึ้นหน่อยขึ้นได้ปะ
ลองแล้ว
สวย
เฮ้ยมีปืนข้างบนมีปืนข้างบน
กูยิงให้
เอาไปเลย
ขอเกินหน่อยเว้ย ชุบได้ชุบนะ
คนยิงกูอีกนั้นไงคนยิงอีกนั้นนึง สวยไอ้กูยิงชุบติดมัน
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาโซนนี้เอาโซนนี้ก่อนโซนนี้ก่อนโซนนี้ก่อน
ชุบชุบชุบ
ยิงไอ้โจดิ
ให้ยิงให้
ยิงไอ้โจดิ
ตาย ตายตายตาย
เพื่อนอยู่ข้างในดันเข้าไปหน่อย
ตามเข้าไปดิ
มีอะไรเขาไม่ไหว ไอ้สู้หน่อยสู้หน่อยตัวสู้ตาย
ตายตาย
ไอ้นี่ครับพี่โจตายพี่โจตายพี่โจตายจะฟัง
พี่แบนพี่พี่แบนพี่พี่แบน
ดูหน่อยดูหน่อย
ตายครับ
ไม่เราดันไปดิดันไปดิอย่าลืมเพื่อนอย่าลืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายหมดเพื่อนตายเยอะนะ
ตายเยอะตายเยอะ
เฮ้ย ลงดิ จุกโก้ได้
ตรงกูตรงกู
จุกโก้เหรอ
ช่วยหลงหน่อย
จุกโก้เหรอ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 
ชุบเพื่อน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 เดี๋ยวเพื่อนอุ้มเดี๋ยวอุ้ม
เฮ้ย
เพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะ
เฮ้ย
แสดงว่ามึงไปเปิด
เฮ้ย
หมดแล้วอะดิ ไม่งั้นก็เอาเจ้านายมา
<laughs>
เดี๋ยวกูแตะเอง
ดอกมาดอกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูชิปหน่อย
ว้าวว้าวว้าว นี่ไงนี่ไง
มีใครชุบพี่บินครับ
ว่าเจ้า ว่าเจ้า
ช่วยบินแล้ว
ว่าเจ้า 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 ว่าเจ้า
อุ้มหน่อยดิ
เฮ้ยน้องเทสอยู่ไหนถุงอยู่ไหนน้องเทส
ผมอยู่นี่
ไหนวะ
ตาบอดหรือไงอะ
เออมึงห่อดิห่อดิด่วนเลย
ถุงหาย เอาถุงหาย
มึงหาดิมึงหาน้องเอ้ยพี่แป๊ดมึงหาพี่แป๊ด
แค่สี่เคส
ดูหน้ากันไปได้
แค่สี่เคส
เฮ้ย หน้ากูมัวเฮ้ยหน้ากูมัว หน้ากูมัว
ชิปไปเลย
พอแค่สี่เคสพอ
แล้วต้องห่อหนึ่งครับ
สวย ตะทองยึด
ห่อแล้วหนึ่งห่อแล้วหนึ่ง
นี่ครับตรงนี้ห่อไปแล้วครับตรงนี้ห่อไปแล้ว
พี่บังลุย ลุยเว้ย
รถให้หน่อยดิ
เอาเว้ย
ซ่อมมาซ่อมมาซ่อม
ตำรวจมันจะเข้ามานะพี่บัง ตำรวจมาแล้วบึมเลย ไหวแค่นั้นแหละดูสูตร ปั๊บพี่บังดูนี่กินคนแล้วเรา พังกระจกก่อน ได้ผมขาดแล้วใช่ไหม ลุย หลบหน่อยหลบหน่อยหลบรถแรงหน่อย แต่ละองค์
แม่พี่อุ้มอ่ะ
ไม่เป็นไรครับมันกินคนของพี่มันไม่กินไงเดี๋ยวมันมีเราลองปรับหน่อยเราลองปรับหน่อยผมอุ้มได้ชิวไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่อุ้มเดี๋ยวพี่โดนจับอีก ถูกปะพี่โดนสองรอบแล้ว
สัตว์ก็มามืออ่ะ
เอ้า
อะไรรอด
เออก็รอดตอนสองไม่รอดไงตอนสองมันแบบ จังหวะมันไม่ได้
สภาพตอนสองที่อะ timing
หรือเราจะขึ้นตึกดิชิว
แล้วแต่มึงเลย
แต่พี่อยู่กับบาร์พี่อุ้มเหม่อปะ
อยู่กับที่อยู่ไม่ค่อยได้ขับ
เอาเหรอ
เคสมันเยอะเออ
นี่แน่ได้ความมัน
แต่กูจะได้มึงซ่อมทีหนึ่ง
ถูกต้องซ่อมทีหนึ่ง
กล่องไหม
มีเอามาให้ผมก็ได้นะ320ไปนานไปละ นานไปละ
นี่จะหมดแล้ว
บอกแล้วนานไปละ เชื่อผมยัง
เชี่ย แม่งมาเงียบเลยวะ
เออมาเงียบมันนานไปแล้วผมรู้สึก อุ้ย
นิดเดียว
โอเคโอเค เป็น สวย อ้าว รุ่นเราโว้
สองคัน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  ตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวผมหาวิธีอยู่แป๊บนึงนะ
ขับไปก่อนไหม ตามอยู่ตามอยู่เห็นกันเลย
เห็นอยู่แป๊บผมหาวิธีอยู่ครับ
ขอบคุณ
ยิงยางให้หน่อยนะผมโฟกัสถนนแบบ
แตกหนึ่งล้อแล้ว
โอเคโอเคโอเคยิงไว้ยิงไว้พี่
สี่คัน
อืมอืมอืม เฉียว
มึงมองข้างหน้าไว้พี่มองข้างหลังให้
โอเค มันเสียจังหวะวะ
แปดคันอีกเหี้ย
ไว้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  ตามคันนึง
ไหวอยู่ พี่เดินหลังให้
พอมาว่ะ
ตามมาคันหนึ่ง ไกลๆเลยไกลๆเลย หลุดได้อยู่นะ
พยายามอยู่พี่
ทำมาใกล้ๆเลยวะ ต้องซ่อมทิปต้องซ่อมซ่อมซ่อม
ไม่ได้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  ขึ้นขึ้นก่อนก่อนขึ้นก่อนใจเย็นพี่
สวย
รถหน้ามีรถหมอ
ข้างหน้ามี
เดี๋ยวซ่อมได้
เชี่ยเมื่อกี้ไม่โคตรแม่นเลยว่ะพี่อ่ะ มึงขับดีชิบหายเลย
ใครขับดีนะ ตำรวจอะ
มึงก็ดีเมื่อกี้
ขับดีดิ มันเม้มปากอยู่อ่ะ พี่บังน้ำมันจะหมดว่ะ
เติมไปเติมไปเองเฮียหาปั๊มดิ
ได้
ไม่มีถังไม่มีถังไม่มี
โอ้โหดวง
ปั๊มเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตั้งตรงเหมืองตรงเหมืองได้อยู่ อุ้ย อุ้ย
เติมปั๊มเดียวเองเฮีย
พี่บังลงไว้นะไม่ต้องขึ้นนะ เอา
เฮีย
ขึ้นเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยยังไม่เติม ได้นะผมฉีกได้แล้วนะตอนนี้
เออฉีกเลย
ไกลมาก
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ ห่างอยู่ห่างเลย ห่างห่างห่างฉีกได้ ยังเห็นอยู่นะยังเห็นอยู่นะยังเห็นอยู่นะ
ฉีกไม่ได้พี่ตรงนี้ทางตรงต้องตรงตำรวจแม่งแรงชิบหายดูดิ ขอแม่นๆยิงยางเลยพี่
รออยู่เนี่ย
ขับประคองให้
เสร็จหนึ่งแต่ไม่มาอยู่
เชี่ยเอ๋ย ไม่ ไหวอ่ะต้องทางตรงอ่ะอา34อุ้ย โอ้โหเย็ดแม่
เข้าไปเลยบีบเข้าไป
โอ้ขึ้นไม่ได้
เอา เอา
เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วจับเร็ว
ล็อกได้ไหม ล็อกแล้วล็อกแล้วเดี๋ยว
พี่ไม่เหินเลยไม่ไหวครับเหินไม่ไหวเหินไม่ไหวเหินไม่ไหว timing เมื่อกี้แย่มากเมื่อกี้แท็กเหี้ย
ดึงไปคนนึง ให้หมอดึงเถอะ หมอเหอะให้หมอดึงเถอะพยายามเถอะ ไอ้แจวแจวแจวดึง
เบอร์อะไรคะ
แจวแจวดึงไอ้แจวดึง
เฮ้ยแก๊งอะไรอ่ะ
ดึงใครนะชื่ออะไรนะ
ดึงตำรวจไปที
ผม
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
โว้ย สัตว์รู้ดียังนะยึดแม่ มันเหินไม่ได้ครับรถคันนี้ไม่วัดเหิน
อุ้มนะ
ผมไม่วัดเหินดีกว่า เฮียเล่นกูร้อนเลยสัตว์เฉียวนิดเดียวหลบแม่งโดนคู่เลยสัตว์ได้กี่นาทีครับ เมื่อกี้ผมอุ้มผมห่อไปเท่าไหร่นะผมห่อไปกี่นาทีวะ โคตรนานอ่ะ เฮียไม่ไหวครับเคสน้อยผมพยายามแล้วเว้ย ผมไม่เหินเพราะว่ามันไม่ไหวเว้ยเหินไปก็เท่านั้นไม่ไหวครับเต็มที่แล้วไม่ใช่พยายามอยากเหินเว้ยแต่แบบ สมองไม่ได้สั่งการผมต้องหลบพุ่มอ่ะต้องหลบพุ่มอย่างเดียวครับมันไล่แต่เคสผมไม่เฮี้ย แม่มันไล่แต่เคสผมครับ
อย่า ไอ้รอยเทสก่อนรอยเทสก่อน
โอ้โหถ้ารถมันไม่ส่วนเฮี้ยนะสัตว์เฮี้ยรถแท็กส่วนเย็ดแม่ สัตว์เล่นร้อนเลยเฮี้ยไม่ส่วนนะผมยื้อได้อีกนะเว้ย
เอ้ยมันเสียก่อนเพื่อนมันเสียก่อน เด็กเหี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอุ้มเกิน4เคสไม่เอาช่างมันนะครับเอาหนุกหนุกเขาเรียกว่ายื้อไว้พี่หลงเล่นยื้อไว้เขาเรียกว่ายื้อแค่นี้แหละครับผมว่าโอเคแล้ว เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
มึงไปก่อนเลย
พี่ตรงไหนมากระโดดมา
แข่งอย่างเฮียเลยเมื่อกี้โอ้ยเกือบแล้วมึงผมขับนิ่งเว้ยผมขับไอ้ทางอ่ะมันนิ่งไหวอยู่แล้วแต่มันโดนชนไงไม่ใช่ไม่เหินหรอก
พาก่อนเดี๋ยวไปพี่
นั่นน่ะให้ชิป
พาดิไอเทสเดี๋ยวรอก่อนเทส
มึงมาแล้วไอ้เทสนะเดี๋ยวกูเข้าเมืองก่อน
เจอรถเปตีได้เลยปะเจอเลย
เออถ้ามันใส่สูตรตีเลย
โอเคเพื่อนเราโดนอุ้มหนีเฮีย
เอออุ้มไหน
นี่ไงข้างหลังอ่ะ
เออ
มาให้ไปแล้วอ่ะ
โดนอุ้มสวนนี่หว่า มึงมีตังยังพาวเปล่า
ไม่พาวไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ต้องกดตังค์แม่มึงส่งกูเสร็จมึงก็ไปเลยมึงก็ไปเลยก็ได้
ไม่ไปกูจะกดตังค์ด้วย ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอาทำดีอยู่ผมนะอยู่ไหนจะไปรับ
เอาเออไอ้เฮียมึงส่งจีมาดิ
ทำไมอ่ะพี่มีรถเหรอ
กูอยู่กันในเปรมเบอร์
โอเคเดี๋ยวส่งไป